ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์จะเดินทางไปกับรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 212 รับส่งผู้โดยสารหาดตะพานหิน ปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน รอการโดยสารชานชาลาที่ 1 ครับ
407หนูไม่หายนานโอเคมันนะครับรถท้องถิ่น407นครสวรรค์ไปหาเชียงใหม่นะครับรถดีรถธรรมดา212รถดีเดิมนะครับ ไม่ได้ถ่ายนานจริงๆนะต้องขอโทษด้วยโอเคมาแล้วครับ4407
ที่นี่สายบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ต้นนะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่2ครับธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 407 รับส่งผู้โดยสารนครสวรรค์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วขึ้นจากสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยเลยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้บอกหายบางมูลนากไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีหอไกลดงตะขบตะพานหินสถานีไปครับ
โอเค รางสอบไป407นะครับเหมือนเคย ซึ่ง ในคลิปบอกว่าอะไรจะเดินทางใช่ไหมวันที่10เนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไปอุบลนะดูก่อน อาจจะไม่ได้ไปอุบลก็ได้เนาะไปแค่มาเฉยๆไปลุยผจญภัยตู้ รถไฟเก่าเนาะไม่เป็นไรเนาะโอเค ถ้านั่งรถธรรมดา212ใช่ไหมจากบางนาจากบางนาไปตรงภาชีเนาะคาดว่าถึงภาชีเวลา 10 โมงถึง9 โมงไม่รู้ต้องดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าไปถึงนู่น10 โมงเช้าอ่ะใช่ไหม10 โมงเช้าประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าไปถึง ถ้ารถคันนี้ไปถึง ภาชีเวลาเกือบ10 โมงครึ่งหรือ10 โมงกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ จากรถ212นี้ออกมาแล้วไปจอดที่วังกาดุมแสงคลองปรากฏทับกิจเมืองรอยเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์ ป่าวทองเนินมะกอกคงนิ้วหลวงโพ แล้วก็ ได้ไปจนถึงสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ แล้วคราวนี้สี่รถสลับสาระที่2นี้ออกมาไล่ไปจอดที่หอไกลหนองกบตะพานหินห้วยเกตหัวลงบางกดพิจิตร ท่ารอบแม่เทียบ บางกระทุ่มบ้านใหม่พิโลกไล่ไปจนถึงสถานีไฟเชียงใหม่นะครับโอเค แล้วคนนี้จะจอด ทุกสถานีเลยนะครับ ส่วนร่างหนึ่งอ่ะ ส่วนร่างหนึ่งอ่ะจอดสถานีได้เหมือนกันบาง ไม่จอดบางจอดนะครับ ถ้าเหมือนว่า222นี้จอด อะไรวะจอดรามาธรรมศาสตร์ไหมไม่จอดนะครับไม่จอดคือวิ่งผ่านไปเลยก็จะมีรถตอน7 โมงเช้า202จอดนะครับ รามาธรรมศาสตร์ไม่จอดนะครับ พระแก้วไม่จอดนะครับผ่านเลยเนาะ แล้วก็ไปจอดที่คลองพุทรานะครับคลองพุทราจอดนะครับ โอเครถมาครับ202วันนี้ได้รถจาก GK เหมือนเคยนะครับ ผม เดี๋ยววันที่10เรารู้นะครับ ไปผจญภัยที่ภาชีเนาะเรารู้เลยพฤษภาคมโอเค
ที่นี่สายบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงสายบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถเบื้องต้นนะครับ ขบวนรถที่จอดในชานชาลาที่1รถธรรมดาที่ช่อง 0212 รับส่งผู้โดยสารที่ตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ โปรดใช้ในการสามแล้วขึ้นจากที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้บอกให้บางมูลนากกำลังจะส่งผู้โดยสารในสถานีวังกลางชุมแสงออกรับส่งสถานีต่อไปครับ
สามารถตรงนี้นั่งได้นะครับ นั่งได้เลย โอเค โอเครอนะครับ212โอเค